พี่น้อง ช่องหวินบ้านโซงพาเลาะพี่น้องเอ้ย มาเลาะไกลพี่น้อง พาน้องชม นี่พี่น้อง พาพี่น้องชมวัดไตรนิมิตร อยู่แถวอุทุมพรพี่น้อง อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณพี่น้อง พาลูกมาเที่ยว นี่พี่น้อง เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ย้อนแสงพี่น้อง ย้อนแสง นี่พี่น้อง บรรยากาศ เอ้า แล่นคือกันกับมินนี่ตัวนี้ แล้วบรรยากาศเบิ่ง พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ย สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย วัดเขาจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวดีมากๆ เลย เบิ่งเขาเฮ็ดสวน พี่น้องเข้ามาท่องเที่ยว โอ้โห เบิ่ง โอ้ ของใหญ่ก็มีพี่น้อง พาผู้เฒ่ามาเที่ยว มาชม เบิ่ง เขาเฮ็ดไว้ โอ้ ลงทุนได้ เป็นบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวที่ดีมากๆ เลยพี่น้อง อยู่ศรีสะเกษ <coughs> วัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณพี่น้อง มาเที่ยวได้เด้อ ก็วันหยุดของครอบครัวพี่น้อง พาครอบครัวมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเฮาก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ว่าหลายแฮง โอ้ ปลาสวยงามก็มี คนเลี้ยงปลาพี่น้อง เลี้ยงปลาสวยงาม เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหน้า เบิ่งคลองใหญ่ โอ้ เมืองบาดาล <laughs> พี่น้อง เข้าท่าตัวนี้เฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างดีมากๆ เลย และพี่น้องเขาก็ได้ค้าขายนำ ต้นโพสกี โอ้ย ของใหญ่ พี่น้อง เฮ้ย ของใหญ่ โอ้ บักใหญ่เลย บ้านฟ้าฮ้องเว้ย <laughs> ดังบึ้มบึ้ม เออ มาผู้เฒ่ามาตี โอ้ย ผู้เฒ่ายกได้บ่เนาะ เอ้า จมมนต์แล้ว แม่ใหญ่จมมนต์แล้ว รางวัลที่ 1 <laughs> ต่อ สาม โอ้ มันดังอยู่ตัวถึง เออ พ่อใหญ่ก็ตีอีกทีหนึ่ง โอ้ พ่อใหญ่ตีลงซะ มันน่าสิมีบันไดขึ้นไปเนาะ เอา สอง สาม <laughs> เฒ่า เฒ่า เดียว เออ อธิษฐานแล้วบ่ พี่น้อง วัดไตรสามัคคีพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ อยู่จนมืดนี่เขา พี่น้อง เป็นลานที่ดีมากๆ เลยนะ พี่น้องเฮาก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ โอ้ นี่หม่องนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย <coughs> พาพี่น้องไปเบิ่งทางนี้ พี่น้อง แถวนี้ก็สวยงาม เออ นั่น บรรยากาศดีมากๆ เบิ่งติล่ะ เฮ็ดเป็น เข้าท่าว่ะ เบิ่งติล่ะ เฮ็ดหม่องเที่ยว โอ้ ได้สุดยอดเลย เอ้า ไม่นี่ นั่ง นั่งนั่นแหละ ไหนว่าจะถ่ายรูป นี่ ทำท่า <laughs> โอเค มา เข้าไปดู เข้าไปดูข้างในมีอะไรไหม ว้า ไม่มีอะไรหรอก เนี่ย เราไปนี่ ให้ นี่
เอาไปทำบุญตรงอื่น มีมา มา
ลูกสาวก็แล่นให้มา นี่มานี่ นั่งนี่ก็ได้ มานี่ โอ้